รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก
3แซ่บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
เฮ้ย ผมทรงใหม่เหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนอกจากผมแล้วอาจจะมีอะไรใหม่ๆก็ได้
อะไรอีกแม่
เบื่อราคาคุยว่ะแม่
อะไรอีกอะไร
เปิดมาชอบมีอะไรแบบคลุมเครือคลุมเครือสุด
ได้แค่นี้แหละ
สรุปนี่ผมใหม่จริงไหมเนี่ย หรือว่าไง
นิดนึง
นิดนึงแหมอะไร
มีวิกยู Merry Christmas
มีวิกเหรอ
มีวิกใช่
มีวิกโอ้ เอาปีวัวทองนะคุณผู้ชม ก็ขอให้แฟนๆรายการ3แซ่บนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแกร่งแข็งแรง ไม่ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ
ค่ะขอให้สวยรวยปังนะคะ
นี่
เงินทองไหลมาเทมานะคะ เทมาเรื่อยๆ ใช้ยังไงก็ไม่หมด โอ้ยเยอะ
โอ้สาธุ
อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปนะคะทิ้งมันไปให้หมดเลยค่ะเปิดมาฟ้าใหม่นะคะขอให้ดีกว่าเดิมค่ะขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ
สาธุ อวยพรคุณผู้ชมก็รับเองด้วยอะไรเองด้วยนะคะคุณดังนั้นเรื่องความบันเทิงความสนุกสนาน3แซ่บของเราก็ขอรับหน้าที่เสิร์ฟความสุขคุณผู้ชมนะคะ ทุกสัปดาห์เลยทีเดียว ความแซ่บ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 นี่ก็ไม่ลดไม่ละเลยค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะในปีนี้นะคะคอนเทนต์ซุปตาของเรานะคะยังแน่นๆจุกๆเหมือนเดิมค่ะพร้อมเสิร์ฟเพียบๆเลยค่ะ
นี่ไม่ว่าจะมาเดี่ยวมาคู่นะคะหมู่มวลหรือว่าครอบครัวเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าเต็มอิ่มนะคะจะมาอัปเดตทั้งงานละครงานเพลงชีวิตรักอย่างนี้นะคะ
ถ่ายมาที่ดิฉัน
อ้าว
ขอบพระคุณค่ะ
ก็เผื่อใครไม่รู้ไงปีนี้อาจจะมีใครแบบว่าสละโสดนะแม่เนาะหรือว่า
อ๋อเหรอ
เปลี่ยน status อะไรแบบนี้ ก็ขอให้เกาะติดพวกเรานะคะรับรองว่าเราจะมาแบบว่าอัปเดตให้ฟังตลอด
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะออกอากาศเป็นวันแรกของปีนะคะเราก็จะมาในธีม3แซ่บจัดให้ปีใหม่ 2021 นะคะมาแบบเป๊ะปังดังเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะสร้างความคึกคักกันนิดนึงค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะให้กับโชว์นี้หน่อยค่ะ
เย้
ซื้อเข้าโรงเรียนเคยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิ้นว่ากะปี อิแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง กันเลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังมันดีใจอีปีแสนสะออน เมื่อนี้สิคอนกะตาลงทง ว่าสิไปหาก้นโกโยฝากกูไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิบปี ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิบปี ซื้อเข้าโรงเรียนคอยซื้อว่าเดือนเห็น แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิ้นว่ากะปี อิแม่ตั้งให้ย้อนโทดำที่มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง กันเลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจอีปีแสนสะออน เมื่อนี้สิคอนกะตาลงทง ว่าสิไปหาก้นโกโยฟ้ากูไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิปี ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิปี ว่าสิไปหาก้นโปโยฟ้าคู่ไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนิปี ปูนิบอีปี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 เจ็บหลายปูนิบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปู นิปี
ไม่รู้แหละแม่เร็วเราต้องค้างค่าจบเขา
อ้าวโอเคเอาแค่นี้
แม่
ฮะ
สะโพกต้องไปแม่
ไม่เป็นไร
แม่ต้องไป
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะน้องพรจันทพรปูดิอีปีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเจอ
โอ้ยได้เจอตัวจริงเสียงจริงใช่แล้วเป็นแบบว่าสาวตัวเล็กนิดเดียวนะคุณผู้ชมเพลงนี้สำหรับปีที่แล้วคือทุกเวทีทุกหย่อมย่าดังได้ดังดีดังแรงโอ้โหคุณคะเป็นยังไงชีวิตมันเปลี่ยนยังไงน้องพร
ค่ะ ก็เปลี่ยนมากๆก็ดังได้เพราะแม่ชมพู่นี่แหละ
โอ้ ยังไงยังไง
ก็ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะค่ะจากที่แบบเหมือนเราเคยไม่มีใครรู้จักก็มีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
งานเป็นไง
ก็งานก็เลิศมากตอนนี้
ทุกวันไหมหรือยังไง
<laughs> ก็ทุกๆวันค่ะ
ค่ะ โอ้โหนอกจากร้องเพลงมีคนชวนไปทำอย่างอื่นไหม
ก็มีคนชวนไปทำหน้าบ้างค่ะ
ทำหน้า ทำไมอะ ทำไมอะพร
เพราะว่าเขาบอกว่าเราเป็นศิลปินลูกเราต้องหน้าตาเราต้องดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
นี่หนูก็สวยนะหรอเขาให้ไปทำอะไรยังไงดึงถึงหลังอะไรยังไง
ก็ทำหมดเลยค่ะ
ให้ทำหมดเลย พรเอ็นดูอ่ะ
แต่ว่าบาปนะเพลงนี้ก็คือฟังกันมาได้ฟังครั้งแรกก็คือตอนที่จะถ่ายหนังเนี่ยแหละแล้วก็
ค่ะ
ร้องกันติดหูอะไรเงี้ยแต่ว่าความหมายของเพลงนี้ก็คือตีความกันไปผิดถูกต่างๆนานาอธิบายให้ฟังได้ไหมว่ามันคืออะไรปูนีปีปีเนี่ย
คำว่าปูนิบอิปิมันเป็นภาษาของคนอีสานที่ใช้เรียกเด็กน้อยตัวหนึ่งที่แบบตัวดำอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบ
อ๋อเหรอ
เหมือนเขาเรียก ภาษาไทยก็เรียกกะปิที่แทนตัวดำอะไรเงี้ยค่ะแต่ทางบ้านหนูเขาจะเรียกแบบอีปิอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เป็นนิกเนม
ใช่ค่ะแต่ว่าสำเนียงมันจะเป็นอีปิขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น
อ๋อพูดสั้นๆ อ๋อ
ปูนิบอีปิแต่ถ้าเราจะแต่งเพลงเราจะแต่งปูนิบอีปีอีปีอีปีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบอีปีอีปีอะไร
อ๋อถ้าลงเสียงต่ำดูร้องแล้วอะปูหนีบอีปีอีปีอีปีโอ้โห
มันก็จะลำบาก
เข้าใจแล้วอ๋อคือเหมือนปูหนีบน้องกะปิคนนี้
ค่ะ
เมื่อน้องพรมาเจอกับชมพู่เป็นครั้งแรกนะไหนๆเจอกันทั้งที
เป็นการเต้นรอบที่800
เอาแต่เต้นคู่ไงแม่
งานเพิ่มเลยเป็น 900พอดีเลยเฮ้ยคุณเราเจอ original เราก็ต้องแบบ
ต้องมาเต้นคู่กันหน่อยล่ะ
นะ นิดนึง
cover นิดนึง
แต่ต้องบอกว่าเพลงนี้ตอนแรกไม่ใช่ท่านี้ถูกว่า
ใช่ค่ะมันเป็นท่าฟรีสไตล์เลยค่ะแบบเหมือนเราแบบเต้น่
ใช
โออย่าง
อ๋อเห
อันนี้
เงี้ยค่ะ
รอ
X out X out เป็นคนออกแบบท่า
ใช
อ๋อเห
X out
่
รอ
ใช่เป็นคน choreograph
แล้วไงคุณก็เลยเต้นท่านี้ไปเลย
ใช่แล้วก็มาคบกันอีกทีหนึ่ง
โคบในโคบอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะก็คือ
คุณผู้ชมตามทันนะคนนี้ของเจ้าของเพลงคนนี้เจ้าของท่าดังนั้นเวที3แซ่บในวันนี้ท่ากับเพลงจะมาเจอกันก็เช็คประมือค่ะ มา music
แม่ต้องหน้านิ่งอย่างนี้ด้วยนะ
ใครชอบปูดีอีก
ว้ายมีคนมาอีกคนมาทันเวลาอีกรอบมาอีกรอบพี่พามาเร็ว พี่พามาเร็วเต้นนะเปล่าเต้นมาเลยเอาเร็วเร็วมาเลยเร็วเร็วคนนี้ชอบเพลง เร็วยก แม่
เต้นแล้วต้องเต้น
อีกทีแล้วอีกที
ยูทำไงปูนี้
มือเร็ว มือ
ไม่ได้เรื่องเลย
ต้องตื่นแล้วเนี่ย
น้องเหนื่อยค่ะเพราะว่าน้องมาแต่หวานปุ๋ย
หวานปุ๋ย
มาแต่หวานปุ๋ย
ค่ะเขาชอบทำสวนชอบทำสวนที่บ้านคุณยายค่ะโอเควันนี้ดีใจมากที่ได้เจอตัวจริง
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห นี่เป็นเพลงแบบ2020คือนี่แบบเพลงแห่งปีเลยนะ
ถูกต้อง
เต้นกันทุกหย่อมย่าคุณว่าจะพักเหรอ
พักไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เมื่อกี้ได้เต้นไหมเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้หันไปดูเต้นหรือเปล่าเราไม่เต้น
ให้โอกาสเพลงต่อไปให้โอกาสเพลงต่อไป
ดังนั้นถ้าคุณไม่เต้นเพลงเมื่อกี้เดี๋ยวคุณแอฟคุณต้องเต้นเพลงนี้เลยเพราะเพลงนี้ดังมากแล้วยอดวิวทะลุทะลวง
เป็นของลูกฉันประมาณ10 ล้านวิวเฉพาะของ
จริงเหรออ๋อชอบ
จริงหรือเปล่าคุณฟังเพลงนี้เหรอ
เต้นดิ
ช่วยหน่อยเร็ว
ไหนคุณตอนคุณได้ปะเนี่ยเมื่อกี้
นี่ไงได้ของแข็ง
ขา
ได้มือเยอะ
อันนี้คืออยากเต้นแล้วแต่ว่ามันไม่ขยับ
บอกแล้วมันไปไม่ได้เหรอหน้าผมเสื้อผ้าอะไรเหมือนกันหมดเลยอะ
นัดกันปะเนี่ยฮะ
เฮ้ยคุณยุคุณคล้ายกัน
เฉียบไปเลย
เซ็งเซ็งเซ็งพวกเราเซ็งเซ็งเซ็ง มันมันมันพวกเรามันมันหน้ามันเฮ้ย มันแบบว่ามันจริงๆเคยมันไหมฮะชีวิต
เคยมันไหม ไม่ได้มันมานานแล้ว
นี่แหละนี่แหละ กล่องกล่องกล่อง
บ็อกซ์บ็อกซ์
ชาม
เบอร์
ชามชามชาม
เบอร์เบอร์เบอร์